สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคไม่ลับ สิบ ข้อสำหรับมือใหม่หัดขับกันนะครับ งั้นเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง ควรเคารพกฎจราจร มันคือเหตุผลที่การสอบใบขับขี่ปลอดภัย เพราะต้องมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพราะทุกเครื่องหมายจราจรรวมทั้งป้ายบอกทาง ทั้งหมดล้วนเป็นข้อบังคับที่ผู้ต้องการขับขี่อย่างปลอดภัย ทุกคนต้องเข้าใจและปฏิบัติตาม สอง ขับให้ช้าลงความเร็วเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในหมู่นักขับขี่ปลอดภัยวัยทีน โดยทั่วไปยิ่งความเร็วมากขึ้น เวลาที่คุณจะใช้ในการหยุดรถก็น้อยลงไปด้วย ซึ่งเราไม่อาจหลีกเลี่ยงการปะทะและการบาดเจ็บอย่างแน่นอน สาม หมั่นดูแลรักษารถของคุณให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานการดูแลรักษารถอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ สี่คาดเข็มขัดนิรภัยคุณและผู้โดยสารควรคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา ห้า พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนขณะขับรถให้สายตามองที่ถนนตลอดเวลา นั่นหมายถึงงดโทรงดกิน งดเลื่อนหาช่องวิทยุคลื่นโปรด หรือหันไปคุยกับเพื่อนๆที่เบาะหลัง เพราะอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ในแค่เสี้ยววินาที ซึ่งถ้าคุณมีสติไม่วอกแวก จะสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้มากขึ้น หก ปรับอุปกรณ์ให้เข้าที่ การปรับเบาะที่นั่งให้อยู่ในตำแหน่งสบายพร้อมสำหรับการขับขี่อย่างปลอดภัย รวมถึงการปรับกระจกต่างๆ ให้คุณสามารถมองทุกๆอย่างได้ดีที่สุด เจ็ด อย่าขับรถจี้รถคันหน้าการขับจี้รถคันหน้า เพราะมันเป็นหนึ่งในสาเหตุต้นๆ ในการเกิดอุบัติเหตุจากการชนท้าย แปด เตรียมพร้อมอยู่เสมอในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ รถเสียหรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆ เราควรเตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับรถยนต์และการขับขี่อย่างปลอดภัย ให้พร้อมไว้ในรถเสมอ เก้า ตรวจสอบสภาพอากาศฝนและลม ต่างเป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงและอันตรายในการขับขี่ หากพื้นผิวถนนเปียก ต้องแน่ใจว่าคุณได้เปิดไฟหน้า ชะลอความเร็วของรถ และเหนือสิ่งอื่นใด หากสถานการณ์เกินควบคุม ให้หาที่จอดที่ปลอดภัยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สิบ อย่าขับรถในสภาพที่ไม่พร้อม ไม่ว่าจะด้วยความมึนเมา ยาเสพติด หรือนอนไม่เพียงพอ ไม่ต้องมีใครบอก เราก็พอจะทราบถึงผลที่จะเกิดขึ้น เมื่อทุกคนรู้สิบข้อที่เราแนะนำไปแล้ว งั้นก็เตรียมตัวพร้อมขับรถกันได้เลยและ อย่าลืมว่าการฝึกฝนบ่อยๆ ย่อมสร้างความเชี่ยวชาญในการขับรถ แต่ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ